สวัสดีครับวันนี้ผมต้นครับอยู่ใน Toyota Fortuner นะฮะเดี๋ยวเราไปชมมันครับ ยกสูงนะฮะ กับจอวิเศษมาพร้อมกับกล้องพิเศษรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับแบบรวดเร็วครับ จะมี ทุกอย่างเลยฮะ ไฟเพลงไฟหนังครับ โอเคครับ ต้องเบาจากพวงมาลัยเดิมได้เลยนะฮะ ปืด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 นะฮะ โอเคเดี๋ยวไปอย่างรวดเร็วครับ นี่ก็มีหมดครับทุก YouTube นะฮะ Google Map นะครับมีทุกอย่างทุกศิลปิน สะดวกสบายครับ ฮะจะไปไหนก็พิมพ์เอานะครับ โหลดเพิ่มก็เรียกว่า Play Store ครับ โอเค นี่มีครับมี YouTube นะครับ
The Voice Kids สัปดาห์นี้พบกับความมหัศจรรย์ของเด็กไทย
โอเคครับ เดี๋ยวเราไฮไลท์ในวันนี้ดีกว่าครับ เรียกว่ากล้อง สามร้อยหกสิบองศา ทรี ดี Real HD เลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูครับ ท่านเห็นนะสังเกต HD ขึ้นมาเลยฮะ เนี่ยทางนี้ยังมีระบบ Record ด้วยฮะเห็นติ๊กไฟซ้าย นะครับ แล้วผมติ๊กไฟขวาครับ ภาพจะสลับมาทางด้านขวาครับ เนี่ยฮะ แล้วผมใส่ เรียกอะไรครับเกียร์ถอย ฮะ ติ๊กดูอย่างนี้ก็ได้ครับ เนี่ยมั่นใจเป็นอย่างยิ่งครับในการขับขี่ครับมั่นใจเป็นอย่างยิ่งครับ ภาพนั้นคมชัดจริงๆฮะทั้งนี้ยังมีระบบ Record ด้วยกันถึงสี่ตัวเลยทีเดียวฮะ หรือท่านจะกดดูจากรีโมทก็ได้ครับ หรือท่านมั่นใจเลยฮะ ถอยชนนั้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าไม่มึนเมานะฮะ นี่คือสินค้าตัวใหม่ล่าสุดฮะ HD แท้ โอเคครับถ้าที่สนใจงานติดตั้งแบบนี้ฮะสามารถติดต่อได้ผมครับต้น ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สอง สี่ สี่ หก เก้า แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ